สวัสดีครับ ผมวัฒธานินชำนาญการนะครับ หัวหน้าฝ่ายขาย AAS Auto Detailing Center ศูนย์ดูแลรักษารถยนต์ครบวงจรระดับพรีเมียม และในตอนนี้นะครับก็อยู่ในช่วงของ AUTOGLYM UNPACK นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับการมาดูผลิตภัณฑ์แต่ละตัวของ AUTOGLYM อย่างละเอียดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวในน้ำยาของมันเองนะครับ ตัวกลิ่นหรือวิธีการใช้งานนะครับ และผลงานที่ออกมาของแต่ละตัว และในวันนี้เองนะครับ เราก็จะมาแนะนำตัวน้ำยาสำหรับล้างล้อแม็กโดยเฉพาะนะครับ นี่เลยครับตัวนี้เลยตัวชื่อว่า Custom Wheel Cleaner ตัวน้ำยา Custom Wheel Cleaner เนี่ยครับถ้าเราดูจากชุด Complete Kit ของเขาเนี่ยนะครับก็จะมีตัวน้ำยาอยู่ หนึ่ง ขวดนะครับจะเป็นขนาด หนึ่ง ลิตรนะครับนอกจากมีตัวน้ำยาทำความสะอาดล้อแม็กแล้ว ในชุดของมันเองก็จะมีตัวแปรงนะครับสำหรับล้างล้อแม็กนะครับล้างเข้าตามซี่ล้อตามดุมล้อบางทีเราใช้ฟองน้ำเข้าไปไม่ถึงเขาจะมีชุดแปรงให้สองด้ามด้วย นะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองแกะดูนะครับว่าในตัวชุด Custom Wheel Cleaner Complete Kit เนี่ย อ่านี่ครับ จะมีน้ำยานะครับ Wheel Cleaner ขนาด หนึ่ง ลิตรนะครับ พร้อมแปรงนะครับ ตัว Custom Wheel Cleaner นะครับถ้าเราดูจากฉลากข้างหน้าเนี่ยนะครับเราก็จะเหมือนระบุที่ว่า Safely นะครับ Remove Brake ก็คือเหมือนลักษณะทำความสะอาดพวกคราบผงผ้าเบรกอะไรต่างๆนะครับแล้วก็พวกคราบอลูมิเนียมฝังแน่นนะครับตามพวกคราบล้อแม็กนะครับต่างๆโดยนอกจากให้ความสะอาดแล้วมันนะครับก็ช่วย save ไม่ทำให้ล้อแม็กนี่เกิดเขาเรียกว่าทำความสะอาดแล้วมันเกิดสีด้านนะครับนอกจากความสะอาดแล้วมันให้ความเงางามของแม็กเดิมๆของเขาอีกด้วยนะครับ ตัวพิเศษตัวนี้นะครับต้องบอกนิดนึงว่าหัวฉีดของเขาเนี่ยจะมีลักษณะเป็นรูพรุนนะครับเนื่องจากว่าตัวน้ำยาเนี่ยเป็นสูตรน้ำนะครับ ตัวหัวรูพรุนเนี่ยเวลาเราฉีดออกมาเนี่ยแทนที่จะออกมาเป็นน้ำลักษณะตัวน้ำยาจะออกมาเป็นโฟมขาวๆนะครับทีนี้เรามาฉีดดูตัวน้ำยากันนะครับว่าออกมาเป็นลักษณะแบบไหน อออกมาเป็นโฟมนะครับเนื้อโฟมละเอียดสีขาวๆนะครับ ส่วนนี้เรามาสัมผัสดูกลิ่นนิดนึง กลิ่นก็จะออกแบบเหมือนแอลกอฮอล์นะครับแรงๆนิดๆแต่ไม่ถึงกับแรงมากนะครับก็ทำความสะอาดได้กลิ่นไม่แรงหลังจากเมื่อกี้ดูตัวน้ำยาไปแล้วนะครับทีนี้เราก็ไปดูตัวของแปรงนะครับที่อยู่ในชุดของเขานะครับก็จะมีแปรงอยู่สองด้ามนะครับ อ่าก็จะเป็นจะมีด้ามใหญ่นะครับกับด้ามเล็กไซส์ขนาดเล็กนะครับแล้วแต่ความเหมาะสมในการเข้าถึงตามซอกตามมุมของล้อแม็กต่างๆนะครับก็นี่ก็จะห่อซีลพลาสติก ไว้อย่างดีนะครับ อ่าแต่ทีนี้เราจะให้ดูตัวที่เราใช้งานไปแล้วนะครับ ก็จะดูตัวขนนี่จะมีความอ่อนนุ่มมาก นะครับ อ่า ไม่ทำให้เกิดริ้วรอยนะครับ บนล้อแม็กแน่นอนนะครับแล้วก็เข้าถึงตามซอกตามมุมดุมล้อ ของตัวล้อแม็กได้ง่ายนะครับเข้าเข้าไปทำความสะอาดได้ ถึงซอกมุมต่างๆหลังจากนี้เราจะไปดูหน้างานกันนะครับว่าวิธีการใช้งานนะครับหลังจากทำความสะอาดเสร็จแล้วความเงางามออกมาของล้อแม็กเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน ต่อไปนะครับก็จะเป็นขั้นตอนในการล้างล้อแม็กนะครับ ก่อนที่เราจะทำการล้างล้อแม็กเนี่ยนะครับควรจะลองสัมผัส ที่ล้อแม็กดูว่าล้อแม็กมีความร้อนหรือเปล่าแนะนำนะครับให้ล้างล้อในขณะที่ล้ออยู่ในอุณหภูมิปกติไม่ร้อนนะครับและก่อนที่เราจะทำการล้างล้อ ควรจะฉีดน้ำนะครับล้างสิ่งสกปรกเบื้องต้นก่อน จากนั้นนะครับก็ นำตัวน้ำยาตัว Custom Wheel Cleaner นะครับ ฉีดไปให้ทั่วตามล้อแม็กนะครับ หลังจากนั้นนะครับในชุดกล่องของมันนี้ ก็จะมีตัวแปรงนะครับนะฮะก็ใช้ตัวแปรงเนี่ย ขัดถูเลยครับไม่ต้องกลัวแม็กว่าจะเป็นรอยนะครับตัวขนแปรงนี่มีความอ่อนนุ่มมาก ตัวน้ำยานะครับไม่ทำอันตรายต่อผิวสีแม็กนะฮะก็เข้าตามซอก ใช้แปรงถูเข้าไปเลย หลังจากเราทำความสะอาดด้วย Custom Wheel Cleaner นะครับเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็ฉีดน้ำไล่คราบสกปรกอะไรนะครับ ท้ายสุดนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ อยากให้ทุกท่านนะครับติดตามผลงานดีๆนะครับ ผลงานการทำงานจากทีม Autoglym ไทยแลนด์ครับก็อยากให้ติดตามทาง Facebook นะครับ AAS Auto Detailing Center ด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับทางช่อง YouTube นะครับทาง AAS Auto Detailing Center นะครับ ก็ฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดกระดิ่ง แล้วก็สามารถติดต่อได้เบอร์นี้เลยนะครับ โทรมาสอบถามได้ตลอดหากมีข้อสงสัยนะครับ หรือมีปัญหาอยากได้ข้อมูลผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมนะครับ ท้ายสุดนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วเดี๋ยวไงคลิปหน้าเราจะทำผลงานดีๆ ของตัวผลิตภัณฑ์ Autoglym มาให้ทุกท่านได้รับชมอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ